ห้อง 61 ตารางเมตรที่ XT Phayathai อันนี้ living room ขนาดกลางๆนะครับ ครัวนะ ครัวได้ครัวปิดนะ มีบานเลื่อนนะ 61 ก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก ตู้เสื้อผ้านะครับเข้ามา ผมว่าตู้เสื้อผ้ามันเล็กไปนิดนึง แต่นี่ห้องนอนรองนะครับ ห้องนอน2นะ แต่ก็มีความเท่คือได้กระจกเข้ามุมนะ ห้องนี้มันอยู่หน้าสุดของโครงการเลย วิวก็จะโล่งนะ วางเตียง queen size นะ โอเค แต่ห้องนี้มันจะเสียพื้นที่ทางเดินเยอะนิดนึง แต่เขาก็บิวตู้อะไรมาให้นะ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะ ตู้ใส่เครื่องซักผ้า ก็ห้องน้ำนะ นี่เป็นห้องน้ำที่แชร์กันนะครับ ดูลักษณะของแปลนห้องนะ ทางเดินค่อนข้างลึกนะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางอันหนึ่งนะครับ ห้องน้ำได้ช่องแสงด้วย อ๋อ นู่นนะครับ มีอ่างด้วยนะห้องน้ำนะ ก็เป็นแล้วที่พื้นที่ไม่ได้เยอะนะ เป็น2ห้องนอนแบบพื้นที่ไม่ได้เยอะ ใครว่า XT Phayathai ต้องพื้นที่เยอะนะ ห้องนี้พื้นที่ไม่เยอะ แต่ว่าจัดเลี้ยวมาได้กระจายกระจายดี ส่วนห้องนอนใหญ่ก็วางเตียง king size เลยนะ แล้วก็มีช่องแสง2ฝั่งเลยนะครับ ตู้เสื้อผ้าเป็นบานเลื่อนให้นะ ก็ประหยัดที่ อันนี้น่าจะเป็นชุดของโครงการนะที่เขาให้มา ระยะปลายเตียงก็กลางๆนะ โอเค ก็เป็นแปลนที่ถือว่าพื้นที่ไม่ได้เยอะ แต่ได้อยู่ทำเลนี้นะครับ